อ่ะ สิตอบเด้อ และก็สิตัดเธอออกจากชีวิตของฉัน ไม่ใช่อะไรหรอก ฉันกลัวเธอเป็นโรคประสาทนะจ๊ะหนู ข่อยย้านลาวเป็นโรคประสาทพี่น้อง ย้านลาวนอนบ่หลับ ย้านลาวเครียดขึ้นสมอง เพราะลาวย้านตาย เพราะลาวบ่กล้ากินนั่นกินนี่ ลาวย้านลาวป่วย บัดนี้ลาวมาวุ่นวายกับชีวิตแม่น้อย แม่น้อยย้านลาวตาย เออ ย้านลาวตายย้อนหยัง ย้านลาวนอนบ่หลับ ย้านลาวเครียด พี่น้องเบิ่งการเม้นลาวเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาเพิ่มรายได้ให้นะคะ กว่าคุณจะเม้นเสร็จ คุณก็เปิดคลิปไว้นานอยู่ ถึงจะปิดไว้ เปิดแล้วสต็อปไว้ ยังไงฉันก็ได้เงินอยู่ แต่ว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ แม่น้อยบ่มักทรมานคน ถ้าเบิ่งแล้วทรมาน บ่สบายใจ ก็อย่าเบิ่งค่ะ อ่ะ เบิ่งเอาค่ะ กินไม่ระวังจนไขมันพอกตับพอกหัวใจแล้ว จะแม่นมึงฮู้ดีเนาะ อีเวิร์บทูเดา ฮู้หลายคือบ่ไปเรียนหมอจ้ะลูก ไปเรียนเป็นหมอเนาะ ทางนี้อายุ 55 ปี กินอาหารระวังยาย กินแต่เห็ดผัก กินไก่แค่ปีเดียว เพราะกลัวป่วย อยู่เยอรมันบ่ค่อยตุนอาหาร เพราะดัดนิสัยตัวเอง ไม่กินกลัวอ้วน เพราะเคยอ้วนป่วยแน่น หายใจไม่ออก แล้วเมื่อก่อนน้ำหนัก 80 ตอนนี้เหลือ 65 เพราะมีวินัยในการกิน มีเงินซื้อค่ะ แต่ไม่ซื้อเยอะกลัวอ้วน ปากยายน่ากลัว ก็รู้ว่าปากกูน่ากลัว มึงยังไม่กลัวเลยนะหนู เข้าใจว่ามึงเป็นห่วงใดๆ ทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละ แต่ความสุขของใครมันไหม เออ ความสุขของใครมันไหม ถ้ามึงเป็นห่วงกูนะคะ มึงก็ต้องเบิ่งไว้ว่ากูบ่ได้สนละค่ะ เรื่องกูสิกินน่ะนะ เพราะกูป่วยมาหลายโรคแล้ว กูก็บ่ได้ย้านที่กูสิตายค่ะ เจ็บกูก็ไปหาหมอค่ะ ดีกูก็หลั่นล้า ไม่สบายมากๆ กูก็นอน ตื่นขึ้นมากูก็กิน มันเป็นความสุข มึงจะเอามาตรฐานความสุขของมึงอะมาใส่บ่ได้ดอกจ้า มีเงินซื้อ บ่ซื้อก็เรื่องของเธอจ้า กูไม่ได้ร่ำรวย กูทำคลิปค่ะ แล้วทำไมคะ มีเงินซื้อแม่น กูไม่ได้ร่ำรวยนะคะ กูทำคลิป แต่กูก็มีตังค์อะค่ะ กูไม่ได้เดือดร้อน ทุกคนมีเงินซื้อมีเงินจ่าย แต่จะซื้อเยอะแยะทำไม อันนั้นมันเรื่องของเขาบ่คะหนู กินข้าวอยู่บ้านเจ้าของ อย่าเอาปากไปยักท้องไส้บ้านคนอื่น ดูก็ดูเฉยๆ เขาทำอะไรให้ดูก็ดู ไม่พอใจก็ไม่ต้องดูค่ะ ถ้าคุณจะห่วงใยก็เข้าใจในประมาณหนึ่งนะคะ ห่วงใยก็แค่ไม่ชอบ ดูแล้วไม่สบายใจก็เลื่อนผ่าน กูเคยบอกแล้วนะคะ อย่าดูให้เสียเน็ต อย่าให้ดูเสียจิตจริต จริตของตัวเอง แล้วก็อย่าดูให้เสียสติค่ะ ถ้าดูแล้วทรมานอย่าดูนะจ๊ะ เข้าใจว่ายายทำยูทูบ ทุกคนมีเงินซื้อมีเงินจ่าย แต่จะซื้อเยอะทำไม อ่ะ มันก็เรื่องของกูค่ะ กูมีความสุขค่ะ เพราะทำให้กินเยอะแล้วก็อ้วน อ้าว มึงไม่ซื้อ มึงก็ไม่ต้องกิน เห็นกูไปเมืองไทย นี่แหละคือผลจากการกิน ก็มันก็เรื่องของกูอีกค่ะ รู้ดี รู้ดีมาก เออ การบ่มีวินัยมันก็เรื่องของฉัน มึงสิกินแค่ปลา กินแค่ผักก็เรื่องของมึงค่ะ มึงบ่ซื้อเข้าบ้านก็เรื่องของมึงค่ะ มึงอยากจ่อยมึงก็จ่อยค่ะ มึงบ่อยากป่วยก็แล้วแต่ของมึงค่ะ มึงสิเดินบ่เมื่อยหยังก็เรื่องของมึงค่ะ เพราะกูบ่ทรมานความรู้สึกของกูค่ะ กูจะไม่ทรมานความรู้สึกของกูนะคะ เพราะว่ากูก็อายุเยอะแล้ว เข้าใจว่าอายุเยอะควรรักษาตัว แต่การรักษาตัวและการใช้ชีวิตให้มีความสุข มันเป็นเรื่องของใครบางคนไหม มันเป็นนิยามและความพอใจของคนไหม เออ กูคิดว่าหลายๆ คนเขาก็เป็นเหมือนกูนะคะ ป่วยยังไงให้มีความสุข กูเคยบอกแล้วนะคะ ว่าป่วยยังไงให้มีความสุข ร่างกายนะ คนเขาบ่กินอีหยังเขาก็ตายห่า คนเขาบ่กินดิบ เขาบ่กินเหล้าเลยจักหยด เขาก็เป็นมะเร็งตายค่ะ คนคันมันสิตายมันก็ตาย คนน่ะบ่กินหยังมันก็ป่วย คันมันสิป่วย แล้วถ้าป่วยแล้วจะมานอนกลัวว่า โอ้ย ในชีวิตนี้กูต้องคิดแล้วว่า กูบ่ต้องเฮ็ดหยังดอก กูป่วย กูบ่กินหยังเด้อ กูบ่อันนั้นอันนี้ดอกเด้อ ค่ะ มันเรื่องของเธอ แต่มันบ่แม่นเรื่องของฉันเนาะ เธอสิอยู่เยอรมันมาฉัน เธอสิรวยบ่มีรวย ผัวเธอสิให้เธอบ่เฮ็ดงาน ผัวเธอใช้เงิน งั้นมันก็เรื่องของเธอ อ๋อ สรุปแล้วที่พิมพ์มาทั้งหมดนี่สิบอกว่าตัวเองอะมีชีวิตที่ดี ไม่ต้องดิ้นรนโน่นนี่นั่นเนาะ เออ ดีใจนำจ้ะ ดีใจนำ ชีวิตมีผัวเลี้ยง บ่ต้องเฮ็ดหยังก็บ่เคยออกไปเฮ็ดงาน ผัวเลี้ยงจ้า แต่กูสบายใจค่ะ กูก็คิดว่าผู้หญิงอีกหลายๆ คนเขาก็สบายใจนะ เพราะว่าไม่ต้องรอให้เขาเลี้ยง จริง ผู้หญิงทุกคนต้องการให้สามีดูแล อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง พ่อใหญ่ก็ดูแลเราอยู่นะ และฉันก็เชื่อว่าผู้ใหญ่ ผัวทุกคนก็ดูแลกันอยู่ แต่ถ้าเราทำงานเองได้อะ มันก็ภูมิใจ เฮาหาเงินเองได้ภูมิใจเด้เธอ เออ ผัวให้ก็ส่วนหนึ่ง พ่อใหญ่ก็ให้ข้อยคือกัน แต่มันเป็นความสุขของเราน่ะ มันเป็นความสามารถของเราด้วย เธอไม่อยากทำก็เรื่องของเธอ เธอไม่อยากกินก็ไม่ต้องกิน อยู่จั่งซั้นล่ะจ้า ประหยัดเก็บเงินไว้ เออ แล้วก็มีความสุขไป นั่นเป็นความสุขของเธอ เธอก็บ่ต้องไปวุ่นวายความสุขของคนอื่น ห่วงใยได้ แต่อย่าเกินไป ไอ้ที่ใช้เวลาพิมพ์อยู่นี่คือสิเป็นสิตายเนาะ คือสิใช้เวลานานอยู่เด้ เออ ใช้เวลานานอยู่ในการคิด และในการอยากพิมพ์เนาะ แล้วก็มีเม้นอื่นๆ อีกที่เพิ่นพิมพ์นั่น เอาจั่งซี้ซะ แม่น้อยสิตอบสนองให้เด้อ แม่น้อยบ่ได้รังเกียจ บ่ได้เดียดฉันอิหยัง แต่แม่น้อยย้านเจ้าป่วยแฮง และป่วยหลายกว่านี้ บ่ต้องเบิ่งช่องข้อยนะ ไม่ต้องดูช่องฉัน เธอจะไม่ได้ป่วยใจ เธอจะได้ไม่ต้องมาวิตกกังวลแทนฉัน แล้วก็ไม่ต้องมาคิดแทนฉัน เพราะสิ่งที่เธอคิดนั่นมันเป็นความสุขของฉัน ฉันบอกแล้วไง จะตายมันก็เรื่องของฉัน เพราะฉันทำใจแล้วว่าฉันจะตายก็ตาย ถ้ามันยังไม่ตายก็กินไป รักษาไป ดูคลิปฉัน ถ้าเธอติดตามฉัน เธอก็ต้องเบิ่งคลิปฉันให้หมด แล้วเธอก็คงจะเข้าใจเจตนารมณ์ของฉันตอนบั้นปลายแล้วเนาะ ฉันบอกแล้วฉันจะกินจะใช้ ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในตอนที่ฉันมีชีวิต ฉันจะไปกินอดกินอยากเฮ็ดหยัง ฉันบ่ได้ตั้งท่าให้ญาติพี่น้องมาเฮ็ดอันข้าวสากให้เด้จ้ะ เพราะว่าเฮ็ดให้แล้วจักสิได้กินหรือบ่ได้กิน จักสิฮอดข่อยหรือบ่ฮอดข่อยเนาะ มโนสำนึกและนิยามการใช้ชีวิตนะมันต่างกันนะจ๊ะหนู ดูแล้วรู้สึกหนูจะป่วย ป่วยแทนฉันนะคะ อย่าดูเลย ไปจากกูซะไป สิได้บ่ต้องมาอยู่วุ่นวาย แล้วก็บ่ต้องมานั่งเสียเวลา เสียสุขภาพจิต เด้ออีหล่า